สวัสดีครับ เบนนะครับศรีโชคนครังสุ เป็นพยาบาลผู้ฝึกสอน Care Pro ที่ Health at Home นะครับ วันนี้จะมาสอนการเจาะน้ำตาลปลายนิ้วนะครับสำหรับอุปกรณ์ในการเจาะน้ำตาลปลายนิ้วนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ เครื่องวัดนะครับ strip สำหรับอ่านค่าน้ำตาลนะครับ ปากกาสำหรับเจาะเลือดนะครับ เข็มเจาะนะครับสำลีแห้งสองก้อนนะครับ แล้วก็สำลีแอลกอฮอล์หรือว่าแอลกอฮอล์ pad นะครับสำหรับการเตรียมปากกาในการเจาะน้ำตาลนะครับ ก็ปากกานะครับจะประกอบไปด้วยสองส่วน ตัวปากกาและปลอกปากกานะครับ การนำเข็มใส่เข้ามาในปากกานำตัวเข็มมาเสียบที่ตัวปากกานะครับ ให้ได้ยินเสียงคลิกนะครับ เมื่อได้ยินเสียงแล้วให้หมุนตัวหัวเข็มออกนะครับ หลังจากนั้นให้นำปลอกปากกาใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ โดยสังเกตร่องตรงนี้นะครับ ให้ตรงกับร่องด้านนี้นะครับ เมื่อใส่เข้าไปจะได้ยินเสียงคลิกนะครับ ทีนี้จะเห็นตัวเลขให้ปรับระดับปากกานะครับ เป็นความแรงในการเจาะนะครับ จะอยู่ที่ประมาณเลขสามหรือเลขสี่นะครับ เมื่อหมุนเสร็จแล้วนะครับ ด้านปากกา ปลายปากกาจะมีปุ่มให้กดนะครับ กดลงหนึ่งครั้งจนได้ยินเสียงนะครับ และหันปากกามาจะเห็นเป็นปุ่มสีเหลืองแบบนี้แปลว่าพร้อมใช้งานนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาเตรียมตัวเครื่องตรวจแล้วก็แผ่นสตริปนะครับในการตรวจนะครับ นำแผ่นสตริปออกมานะครับ จับบริเวณตรงกลาง สังเกตเห็นแผ่นเหล็กสีทองตรงนี้นะครับ ให้เสียบเข้าไปที่เครื่องนะครับ และนำใส่เครื่องอย่างนี้นะครับ รอประมาณ สามถึงสี่ วินะครับ บริเวณหน้าเครื่องจะขึ้นเป็นรูปหยดเลือดนะครับ แปลว่าพร้อมใช้งานนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนการเจาะเลือดนะครับ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมใช้นะครับ แล้วก็ล้างมือก่อนเจาะเลือดนะครับ สำหรับการเจาะเลือดนะครับ การเลือกนิ้วที่เหมาะสมนะครับ ก็จะแนะนำเป็นนิ้วกลางแล้วก็นิ้วนางนะครับ ของมือทั้งสองข้างนะครับ บริเวณที่จะเจาะนะครับ ก็จะเป็นบริเวณขอบด้านข้างของนิ้วนะครับ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไม่เจาะบริเวณที่เป็นม่วงช้ำนะครับ แล้วก็เจาะตรงกลางนิ้วนะครับ เพราะทำให้คนไข้เจ็บนะครับ เช็ดบริเวณที่เราต้องการจะเจาะนะครับ รอแอลกอฮอล์แห้งนะครับ จากนั้นนำปากกามานะครับ สังเกตบริเวณที่ปลายปากกาจะมีรูนะครับ ให้วางตรงบริเวณที่เราต้องการที่จะเจาะนะครับ วางเข้าไปกดบริเวณปุ่มสีเหลืองนะครับ เมื่อเห็นเลือดแล้วนะครับ เลือดหยดแรกนะครับ ให้เช็ดออกนะครับ หลังจากนั้น นวดนะครับ บริเวณนิ้วนะครับ ให้ได้เลือดปริมาณพอควรนะครับ นำเครื่องมานะครับ วาง ให้เลือดเข้าไปที่บริเวณสีเหลืองให้เต็มนะครับ หลังจากนั้นรอเครื่องอ่านค่านะครับ อันนี้ในขณะที่รอให้ห้ามเลือดไว้นะครับบริเวณที่เราเจาะเนาะ เมื่อเครื่องอ่านค่าแล้วนะครับก็ให้รายงานตัวค่ากับคนไข้นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับปกตินะครับสำหรับตัวสตริปที่เปื้อนเลือดนะครับให้นำสำลีแห้งนะครับ มาพันออกนะครับแล้วก็นำทิ้งที่ขยะติดเชื้อนะครับ ส่วนตัวปากกาที่มีเข็มนะครับให้ปลดตัวปลอกปากกาออกนะครับนำไปทิ้งที่ขยะติดเชื้อของมีคมนะครับวิธีการทิ้งนะครับให้ดึงปลอกปากกาลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะลงไปที่ถังติดเชื้อได้เลยเรียบร้อยนะครับ ครับสำหรับการเจาะน้ำตาลปลายนิ้วนะครับแนะนำให้เจาะเป็นช่วงเช้านะครับหรือก่อนเจาะก่อนมื้ออาหารนะครับสำหรับค่าปกติในผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะครับจะอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับหากเจาะน้ำตาลได้ต่ำกว่า แปดสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับร่วมกับถ้าคนไข้มีอาการเหงื่อออกใจสั่นมือเย็นและหิวนะครับให้แจ้งญาตินะครับแล้วก็ให้ผู้ป่วยดื่มน้ำหวานนะครับหลังจากนั้นให้เจาะน้ำตาลซ้ำในหนึ่งชั่วโมงนะครับหลังจากเจาะน้ำตาลซ้ำภายในหนึ่งชั่วโมงแล้วยังมีอาการร่วมกับมีน้ำตาลต่ำนะครับแนะนำให้ไปโรงพยาบาลนะครับครับสำหรับในกรณีที่เจาะน้ำตาลปลายนิ้วสูงกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์หรือสูงกว่าค่าปกติที่คนไข้เจาะได้ในทุกวันนะครับร่วมกับมีอาการคลื่นไส้สับสนกระหายน้ำหมดสตินะครับให้แจ้งญาติและนำส่งโรงพยาบาลนะครับ